สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มจะทำเมนูไก่ทอดน้ำปลานะคะ เป็นไงคะหน้าตาแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวดอกอัญชันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่หม้อตั้งน้ำแบบนี้นะคะ น้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ น้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร น้ำปลา แปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้เข้าไปค่ะ ตะไคร้ทุบ ข่าทุบ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ฉีกฉีกฉีกเข้าไป ให้กลิ่นหอมมันออก แบบนี้นะคะ ฉีกไปเลย เสร็จปุ๊บก็ไก่ค่ะ ใส่ไป จะเอาส่วนไหนก็ได้นะคะ ที่ชอบสะโพกน่องใหญ่น่องเล็ก ตามใจนะคะ แหม่มใช้อันนี้ละกัน พอดีแหม่มมีอันนี้นะคะ แล้วก็ต้มไป ต้มไปจนน้ำมันเดือดนะคะ พอน้ำเดือดปุ๊บ เบาไฟอ่อนเลยค่ะ แล้วก็ต้มไปอีก สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไก่นะคะ หลังจากที่ต้มไฟอ่อนได้ สามสิบ นาทีแล้วนะ ก็มาเทออก เห็นไหมเอ่ย โอเค มาเทออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ สักประมาณ สิบห้า นาทีหรือว่า ยี่สิบ อ่า นาทีก็ได้ แล้วก็เอาไว้แช่ตู้เย็นนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเราก็จะเอามาทอดกันนะคะ นี่นะคะ ไก่ที่แหม่มแช่ตู้เย็นไว้ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แหม่มก็จะเอาลงไปทอด ทอดให้ได้สีประมาณนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ข้างนอก ข้างนอกจะกรอบ แล้วก็ข้างในจะนุ่มประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมาพัก แล้วก็เร่งไฟเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทอดใบมะกรูดกันนะคะ เสร็จปุ๊บ ก็ใส่ใบมะกรูดโยนเข้าไป ไฟแรงๆนะคะ ทอดนิดหน่อยก็เอาขึ้นแล้วค่ะ แค่นี้พอนะคะก็เตรียมน้ำจิ้มไว้แล้วนะคะ น้ำจิ้มไก่แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็เอาไก่มาเรียงเลย เอาไก่แบบนี้นะคะ มาเรียงไว้เสร็จปุ๊บ เนี่ยค่ะ ตะไคร้ที่เราทอด ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ที่เราทอดก็มาโรยไว้ กินได้นะคะ พวกนี้กรอบๆอร่อยเลย นี่ แล้วก็มาโรยแบบนี้ แบบนี้นะคะเสร็จปุ๊บก็กระเทียมเจียวหรือว่าหอมเจียวก็ได้นะคะ ถ้ามีแบบมีหอมเจียวนะคะ แบบก็โรยหอมเจียวไป โหเสร็จแล้วจานนี้ ง่ายมากไว้ทำทานตอนดูบอลไปนะคะ กินไปอร่อยมาก ไม่ทำจะถือว่าผิด <laughs> เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ